QM เป็น pattern กลับตัว มันจะแบ่งเป็น buy กับ sell setup ถ้าเกิดว่าเป็น buy setup ก่อนหน้านี้มันจะต้องเป็นขาลงมาก่อน เพราะฉะนั้นหน้าตา pattern จะเป็นอย่างนี้นะคะ จุดกำเนิด QM นะมันอยู่ตรงนี้คืออยู่ๆอ่ะมันมีแรงซื้อพุ่งขึ้นมา key ของมันเลยคือ swing high ที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยมันชนะ swing high ก่อนหน้าไปได้ high 2 ชนะ high 1 QM เกิดแล้ว ถ้าราคาเริ่มม้วนตัว เราสามารถที่จะเอา Fibo มากางได้เลย ซึ่งโซน QM เนี่ยมันอยู่ที่ค่า Fibo Retrace 61.8 กับ 78.6 กางจากจุดนี้ไปจุดนี้ซ้ายไปขวา เราก็รอให้ราคามันย้อนกลับมาที่ QM แล้วเราก็ buy SL วางใต้สวิงนี้ TP วางที่1ต่อ1ก่อนอ่ะสมมติตรงนี้ ทีนี้มาดู sell บ้าง ก็แค่ตรงกันข้ามกัน ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นขาขึ้นมาก่อน low 2ชนะ low 1เราก็จะรอให้ราคาม้วนตัวขึ้นมาที่โซน QM แล้วเทรด sell นะ โอเคนะ